โรจนินเล่นสั้นๆให้กับอนันต์อนันต์ได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหแล้วปัดได้แล้วมงซ้ำเข้าไปเป็นไงครับทันไหมปัดได้ไหมไม่ทันครับโอ้โห ต้นเกมเท่านั้นครับ ระยองวิทย์ขึ้นนำจนได้ครับโอ้โหจากลูกมงของทีมทัศน์เนี่ยครับทีมทัศน์แก้วประดับนี่ครับจังหวะที่อนันต์ยิงจังหวะแรกนะครับชาตินักรบปัดออกมาแล้วมาเข้าศีรษะของทีมทัศน์ครับมงย้อยๆเข้าไปครับทีม โอ้โหการวิทย์นะ
อ่า ฮะ
มาครับอนันต์ โอ้โหโดนลุมเลยครับแซนวิชและคีมทัศน์ไปอีกแล้วครับ
อ่าครับอืม
ทีมทัศน์ ทีมทัศน์เปิดเข้าในไปหลุดไปหมดเลยครับแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ชาตินักรบครับพุ่งลอยบินปัดเลยทุ่มไกลแล้วครับนู่นไปตั้งหลักอยู่ที่ดอนเมืองนู่นนะครับ
ไกล ครับไกลสามกิโลกว่าครับดูวิ่งมาครับโอ้
แล้วก็ วิ่งเข้ามาทุ่มไปโอ้โหไกลจริงครับอู้แล้วได้มงครับ
โหไกลจริง อ่า แล้วก็ยิง
ยิงตุ้มเข้าไปโอ้โห
เอาหูแล้วก็ประตูปัดอีกครับโอ้โห
นี่เป็น super save เลยนะครับเนี่ยยิงด้วยมาอีกแล้วครับทุ่มไกลซ้ายขวาเลยครับลูกนี้
โอ้ย ทุ่มไกลอีกครับ สามกิโลกว่า
ทุ่มออกมา
โอ้มง
แล้วมงย้อยๆโอ้โห
โอ้โห เชียร์ได้เพื่อเพื่อท่านผู้ชม
เพื่อเป็นความสุขของไปมีแล้วครับจุดโทษลูกนี้พีมทัศน์พีมทัศน์มาแล้วครับยิงลูกนี้ไม่ยิง
นะ เอาแล้วมา นี่ฮะนี่ฮะเบอร์สอง แล้วก็ ยังมันส่งครับ
แล้วยิงลูกนี้ไม่ยังไม่ได้ครับ
โอ้ แล้วโอ้โห โอ้โหแบบ
แล้วไม่มีใครอยู่เลยเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
แล้วโอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นทางด้านของทีคทัศน์และส่งบอลมาให้ทางภัทราวุฒิครับโอ้โหยิงเข้าไปครับ
อ่าสองประตูต่อศูนย์โอ้โห
แม่ข้างหลังนี่กองเชียร์ระยองแน่เลยครับโอ้โหออกมาดีใจนะครับเมื่อกี้เอาครับ
อ่าเนี่ยครับดูครับทีมทัศน์ครับลากตัดเข้ามาแล้วเปิดให้
อ่านะ
ภัทรา อ่าภัทรวุฒิกลับตัวยิงเข้าไปครับลูกนี้
ภัทรวุฒิครับ ครับ
พักบอลได้แล้วไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับกลับตัวยิงได้เลยครับลูกนี้
คลายเครียดกันนิดนึงมงลูกนี้เอา ปัดปลายมือครับโอ้โหแล้วก็กรรมการก็เป่าหมดเวลาเลยครับอืม